สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้จะพาทุกคนมาทาน ยำขนมจีนค่ะ ก็จะมีนี่นะคะเป็นเส้นขนมจีนแล้วก็มีผักมีเครื่องนะคะอยู่ข้างใน เขาส่งมาเป็นแบบว่าแพ็กเกจแบบนี้นะคะเราก็เอามาผสมเองนะคะอันนี้จะเป็นขนมจีนนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำยำนะคะน้ำยำที่เขาปรุงมาแล้วนะคะก็สามารถเอาน้ำยำราดไปในขนมจีนแล้วก็ทานได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาคลุกส่วนผสมให้เข้ากันก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็คือชามนะคะมาจากบ้านนะคะก็เดี๋ยวเราจะเทขนมจีนลงไปในชามนี่นะคะขนมจีนเทลงไปในชามแบบนี้ได้เลย นะคะ อันนี้เป็นขนมจีนนะคะขนมจีนแล้วก็มีเครื่อง นะคะต่างๆแล้วก็นี่ค่ะตามด้วยน้ำยำนะคะหลิมก็จะเทลงไปแบบนี้เลย นะคะน้ำยำ มีมะนาวอยู่ซีกนึง แบบนี้นะคะน้ำยำราดลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาคลุกให้เข้ากันแล้วก็ทานได้เลยนะคะ ค่ะหลังจากคลุกเสร็จแล้วหน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น่ากินมาก <laughs> เดี๋ยวชิมลูกชิ้นก่อน เนี่ยลูกชิ้นจะมีลูกชิ้นเนาะ อร่อยค่ะ อันนี้เป็นเส้นขนมจีน อร่อยมากค่ะ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆนะคะ กำลังดีค่ะ หัวหอม ค่ะ แก้เผ็ด มะนาวค่ะ อิ่มแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Don't forget to subscribe and like for support me. Thank you so much for watching. See you again next video. Thank you. Bye bye. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ.